อายากะไปไหนเนี่ยวันนี้
今日はね、私がいつも食べてるおすすめのものを
อ่า อ่า
紹介しようかなと思いまして。
อ่า คือวันนี้ครับจะพาอายากะ ไปกินข้าวในมหาชัยหนึ่งวันนะแบบว่ารอบๆในมหาชัยเนี่ยอายากะกินอะไรบ้างเนาะในหนึ่งวันนะ
そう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 。まだそういうことやってなかったもんね。
มีทั้งขนมทั้งข้าวอ่ะเนี่ย
うん。
เดี๋ยวไปดูว่ามีอะไร
ของกินเยอะ
อันนี้เที่ยงแล้วยังไม่ได้กินข้าวเลยเดี๋ยวไปกินข้าวกันก่อนนะ
うん。
แล้วก็เห็นนี่ยางมันแบนอยู่เองอะ ต้องไปเติมยาง
危ないです。
แล้วก็เดี๋ยวไปซื้อหมวกกันน็อกด้วย
そうだね。
ไป
出発。
ตากล้องเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านรถนะครับอันนี้อยากรู้ว่ามันแข็งแค่ไหนละ ต้องลองบีบดูครับใช่เหรอกูไม่รู้มันก็แข็งหมดอะ
硬っ。
ต้องบอกว่ามีความสามารถส่วนตัวที่เติมรถตัวเองได้ <laughs> เป็นความสามารถส่วนตัวเขาเดินทำไม่ได้
ทำไมมองไม่เห็นนะ
どうやってやるんだ。でもこれじゃ届かないじゃん。
แต่มันแน่นอยู่ไง ไปเดี๋ยวไปก่อนดีกว่า
バイ。ここか。
ตอนนี้ ถึงร้านแล้วไอ้กัน
あー、濡れた。
ไอ้ก็เอาอะไรอยากกินอะไร
เอาเส้นเล็ก
เส้นเล็ก เส้นเล็กอะไรต้มยำ
ต้มยำ
เอาเส้นเล็กต้มยำกับบะหมี่ต้มยำครับ ครับ
暑いな今日。
ร้อน ร้านนี้อะไรค่ะน่าจะเคยมาแล้วเนาะ
初めの時じゃない？
ตอนแรกๆเลยนะ
うん。
แต่พอมาครั้งเนี้ยรู้สึกเหมือนแบบเหมือนยังไม่เคยมาเพราะมันนานมากแล้วนะ
そうだね。うんうん。初めて来るみたい。
ร้านเนี้ยเขาดังเรื่องบะหมี่
あ、บะหมี่
แบบเส้นหมี่พวกก๋วยเตี๋ยวอะเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวเขาเปิดมานานมากแล้วนะ
อ๋อ 何年？
อุ้ย10 ปีอะ เป็น10 ปีแล้ว อยู่ตรงเนี้ยมาตั้งนานแล้ว
อ๋อ
พี่ครับเอาบะหมี่แห้งจาน
ไม่ไปทำเป็นเนาะ
นะอร่อยไม่ไหวแล้วเหรอ
อิ่มแล้ว
นี่เขาเอาเกี๊ยวทอดอีกจาน
กินเกี๊ยวบางวันนะ
อร่อย ไอ้กับปกติชอบกินก๋วยเตี๋ยวไหม
ใช่แต่ว่าこの店って大体少ない。
ไอ้กับชอบกินยาไตอยู่แล้วไง
ชอบกิน
มาไทยก็ชอบกินยาไต
อร่อยด้วยถูกด้วย
อ๋อ ไข่หมึกหนึ่งแล้วก็อันนี้หนึ่งแล้วก็ปลาไม้หนึ่งครับ เอามาถ่ายร้านอาหารในมหาชัย นี่ลูกชิ้น
ลูกชิ้นเลย
ลูกชิ้นร้านนี้ดังอะไรอ่ะ
เออ
คือน้ำจิ้มของเขาอร่อย
น้ำจิ้มอร่อย
แล้วอยู่ตรงนี้นานแล้วเหมือนกันเดี๋ยวเราไปซื้อน้ำอีกดีกว่านะ
そうだね、もう暑い。
ร้อน
今日暑い。
หมวกชมพูน่ารัก
かわいいでしょ、これ。
แก้วเท่าไหร่ครับ
10กับ20
10กับ20เนาะเอา10 บาท20ใส่แก้วอะครับ
20ใส่แก้วนะ
เอาแก้ถ้วย นะครับ ยังไงอร่อยปะ
สดชื่นอร่อย เดี๋ยว
ก็ตอนเนี้ยซื้อขนม
ซื้อน้ำ
น้ำแล้วแล้วก็ไปกินข้าวมาแล้วใช่ไหมข้าวเที่ยง
もうお腹いっぱい。
ร้อนแล้ววันนี้เนาะ
暑い。
หน้าหนาวแต่มันร้อนจังเนาะ
うん。
นี่เดี๋ยวเราก็จะไปหาที่นั่งกัน
うん、そうだ。
ไปหาที่นั่งแบบชิลๆแล้วก็รอดูนะครับว่าตอนเย็นอายากะจะกินอะไร ไม่ข้าวเย็นปกติอายากะจะกินอะไรอย่างเงี้ย
あ、そうだ。
ก็ให้ทุกคนดูว่าชีวิตอายากะที่อยู่ในมหาชัยเนี่ยกินอะไรบ้าง
あ、
นะ
今日は食べる日だ。
โอเคเดี๋ยวไปกันดีกว่านะ
オッケー、バイ。
暑い。
ปกติไม่ค่อยขับมอเตอร์ไซค์ไง
あ、そうだね。
ปกติจะขับแบบขับรถพาไอ้กาไปกินเนี่ยแหละแต่วันนี้แบบก็คืออยากให้ ไอ้กาไป ขับแว้นมอเตอร์ไซค์
暑いよ。
แต่ว่าวิถีชุมชนของคนไทยของคนมหาชัยเนี่ยเขาก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปซื้อของในตลาดกันอย่างเงี้ย
そうだね。
ที่เราพาไปนะส่วนมากก็จะเป็นแบบคนมหาชัยกินกัน
うん。
อย่างร้านลูกชิ้นเนี่ยที่ไปก็ดังนะ มีกินจริงๆจะกินในนี่ทุกคนจะกินอะไรนะข้าวเกรียบปากหม้อกับไข่เต่า
じゃあ、ไข่เต่าอยากกิน
แต่ปิดทั้งสองร้านเลยนะติดกันโอ้โห
ขายดี
ใช่คงจะขายดีอ่ะแล้วปิดเร็วคือเขาจะไม่มีเวลาปิดอะนะ
うん。
อันนี้หมูไก่เหรอ
これ
ไม่รู้อะอะไรก็ได้แหละกินเถอะ เดี๋ยว
それ何？
ไข่หมึก ไอ้กาเป็นไง ข้าวเย็นข้าวต้ม
ข้าวต้ม
ร้านแรกปิดก็มาร้านที่สองนะ
そう、ここも美味しいよ。
ไม่กลัวเผ็ดเลยกินขนาดเนี้ย
もう自分の好きな味わかるから。
อ๋อปกติก็ปรุงอย่างนี้ประจำใช่ไหม
そうそうそう。
ไปนั่งกินกันดีกว่าเดี๋ยวไปกินไอติมต่อนะ
โอเค食べましょう。
ไอติมอยู่ไหนไอติมอยู่นู่น
はい。
เออ เอ้ย
お腹いっぱい。
ก็จริงๆแล้ววันหนึ่งที่เราหาของกินก็ประมาณนี้นะกินตั้งแต่โหตอนเที่ยงเราไปกินอะไรก๋วยเตี๋ยวนะ ก๋วยเตี๋ยว
二皿も食べたんじゃん、今日。
อี ตอนที่คือเป็นคนกินเยอะไง กินแบบสองจานอะไรเงี้ยชอบกินสองจาน
うん。うんうん。
แต่เราก็ไปกินนู่นนะลูกชิ้นอะไรเงี้ย
そう、でも今日甘いもの食べられなかったからな。
น้ำ ใช่เสียดายที่ร้านนั้นมันปิดนะ
また次チャレンジ。
แล้วญี่ปุ่นเป็นไงอย่างเงี้ยเราหาเวลาหากินอย่างเงี้ยตอนที่อยู่ญี่ปุ่น
ああ、難しい。
ใช่ป่ะ
外で食べるとなるとやっぱ高いしさ、
อืม
絶対自分で作んないといけないじゃん、夜ご飯とかさ。
เออคืออย่างญี่ปุ่นอะไปกินร้านมันแพงเนาะแต่ว่าที่ไทยคือไปกินร้านแต่ว่ายังถูกอยู่
ねえ。うんうんうん、そうだね。
อันนี้ก็คือเป็นเสน่ห์ของประเทศไทยเขาเรียกว่าไทย StreetFood ไง
ああ、そう、これ一番いいだよ。
ต่างชาติชอบเยอะใช่
でも私このままいったら太る。
ใช่ ต้องกินน้อยๆกว่านี้นะ ก็วันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับทุกคนนะ
そう。
เรามาแบบให้ดูชีวิตของเรานะสองคนว่าในหนึ่งวันที่เราไม่ได้แบบไปทำงานหรือว่าไม่ได้ถ่ายวิดีโออย่างอื่นเงี้ย
うん。
เรากินอะไรกันเราทำอะไรนะโอเคก็เดี๋ยวไว้เจอกันวันอื่นนะ ว่าเราจะมีอะไรแบบชีวิตเราเป็นยังไงนะ
そうそうそう。
ในประเทศไทยชีวิตอายากะ แบบคู่รักญี่ปุ่นไทยเราจะต่างกันยังไงนะแค่ไหนนะ
皆さんコメントもお願いします。私は頑張って答えをしておりますので。
<laughs> อายากะนี่เห็นตั้งใจตอบคอมเมนต์ทุกคนเลยครับแบบว่า
でもまだ何をどうやって返していいかわかんないから、同じ言葉になっちゃうんだけど。
ยัง ไม่ค่อยเข้าใจคำศัพท์ไทยนะ
はい。ค่อย
โอเค ไปเราไปรดน้ำต้นไม้กันดีกว่านะแล้วเจอกันครับทุกคน
ๆバイバイ。
ทำไมต้องอันนี้